สวัสดีครับวันนี้วิถีคนเมืองเหนือนะครับวันนี้ผม จะมาทำเมนู นี่ครับไข่ปลานะครับเป็นไข่ปลาในนะครับเนาะปลาเก็ตเฮานะครับอร่อยนะครับเนาะไข่ปลาในนี่ ส่วนผสมก็จะมี ข่านะครับตะไคร้หอมหัวใหญ่นะครับอันนี้ โหระพานะครับสดๆเลย <laughs> ผมซื้อมาแล้วเอาตากแดดไว้นะครับเนาะมันก็เลยเหี่ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่ง ใบมะกรูดนะครับ พริกแห้งนะครับแอนไฟนะครับแล้วก็ ผักป้อมใบหอมนะครับ ผงชูรสนะครับ น้ำตาล น้ำปลานะครับวันนี้เราใช้น้ำปลาดีหน่อยนะครับ จะหอมนะครับแล้วก็ มะนาวนะครับที่ทำได้ รสดีนะครับเดี๋ยวพอขั้นตอนการทำนะครับ ครับหลังจากนั้นตั้งน้ำเพื่อเดือดนะครับ ใส่ข่ากับข่าอ่อนนะครับกับจะไคร้นะครับ หอมหัวใหญ่ ครับใส่เครื่องต้มยำลงไปก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปใส่กำลังนะครับนะ ตั้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นเราจะใส่ใบมะกรูดไปชุดหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อความหอมเนาะ ฉีกใส่ไปก่อนเลยนะครับ อืดใกล้ๆหน่อยนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้เลยนะครับต่อไปเราก็จะใส่ ไข่ปลานะครับไข่ปลาในเรานะครับ นี่ ใส่ลงไปแล้วก็บ่ต้องกลนนะครับ ถ้ากลนนี่มันจะคาวนะครับ เราก็รอสักพักหนึ่งนะครับเนาะ ครับต่อไปเราจะใส่เกลือนะครับตะกี้ผมก็ลืมแนะนำไปเนาะ ใส่เกลือลงไปเหี่ยน้อยก่อนนะครับไม่ต้องใส่เยอะแต่นะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะเค็ม นี่ครับลืมหัวใจรักไปมาอันนะครับ คะนอนะครับใส่คะนอไปเหี่ยก้อนหนึ่งนะครับนี่กี้ผมก็ลืมแนะนำสุมาเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราสังเกตดูนะครับว่า ไข่ปลาสุกแล้วก็เราก็จะใส่ มะเขือส้มนะครับ ใส่มะเขือส้มลงไป ง่ายๆนะครับเนาะสูตรต้มยำทั่วไปเนี่ย นี่ครับ สังเกตดูสูตรก็นี่จะเป็นขั้นตอนการปรุงรสนะครับ อันดับแรกผมจะใส่ผงชูรสไปก่อนนะครับ ใส่ผงชูรสลงไป ตามด้วยรสดีเหี่ยน้อยนะครับ นี่ รสดีเหี่ยนิดหนึ่ง น้ำตาลนะครับห้ามลืมเด้อน้ำตาลนี่ มันจะออก เปรี้ยวๆหวานๆนะครับนี่นี่สูตรเฮานะครับใส่น้ำตาลลงไป นี่ครับ หลังจากนั้นใส่น้ำปลานะครับนี่น้ำปลานี่ใจเป็นน้ำปลาดีหน่อยนะครับ น้ำปลาดีนี่มันจะหอมนะครับเวลาเราเอาทำอาหารนะครับ นี่ ถ้ามันบาจะได้ดีเขาก็ เพิ่มเติมไม่ได้นะครับนี่ครับหน้าตาเริ่มมาแล้วครับ หอมนะครับนี่ เดี๋ยวพอขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ นี่ครับ พริกแห้งที่เราจีไว้นะครับเนาะนี่ เด็ดใส่นะครับเด็ดใส่ นี่ รับรองอร่อยนะครับสูตรนี้ นี่ เด็ดใส่เราอยู่ตั้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ นี่เป็นได้หน้าตาเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะปิดไฟนะครับเพื่อจะใส่มะนาวนะครับนอกจากมาอันมันจะ เปิดห้องได้แล้วมันจะบะแป้นะครับ มะนาวมันจะบะแป้ถ้าเราเปิดไฟตัวนะครับ <coughs> บีบมะนาวใส่ลงไปเลยนะครับ มะนาวน้ำเยอะขนาด มันจะออก เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ นี่ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะจิ้มเขาก่อนนะครับเราจะจิ้มเขาก่อนเนาะว่ามันขาดรสอย่างไปพ่องนะครับ จัดบัดเด็ดครับ ขอใส่น้ำหน่อย เอาแซ่บๆไปเลยนะครับ นี่ ให้มันแซ่บๆไปเลย จะได้แล้วครับ ใส่น้ำปลาไปให้หน่อยนะครับ จางอย่างก็ใส่ไปนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับเนาะ ใครชอบเปรี้ยวนักก็อาจจะใส่มะนาวนักได้นะครับ จะได้แล้วครับ เขาจิ้มได้ที่ละก้านะครับเขาใส่ผักนะครับ หอมป้อมเปอร์ใบบักกูด ผักป้อมใบหอมแล้วก็ โหระพานะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับนี่ขั้นตอนสุดท้ายละ เครื่องต้องถึงนะครับเนาะต้มประเภทต้มปลาต้มไข่ปลานี่นะครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับ <coughs> นี่ครับเป็นนะครับหน้าตา ต้มส้มไข่ปลาเขานะครับ ลองไปทำกันดูนะครับสูตรนี้ง่ายๆนะครับ <laughs> วันนี้ผมไม่ได้จิ้มให้พอนะครับพอดีผมบ่บ่บ่ค่อยถนัดนะครับพอดีผมมีไข่ทายให้ จิ้มให้หน่อยก็ดีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเผื่อว่าเออเนี่ยน่าบ่จิ้มให้พอนี่นะ เดี๋ยวผมจิ้มให้พอนะครับ นี่ครับตักเอาไข่ปลาเลย อร่อยนะครับไข่ปลาในนี่นะครับ นี่ครับผมจิ้มมาพอนะครับ อืม เปรี้ยวๆนะครับเนาะ จะได้ครับผม อืม ครับวันนี้วิถีคนเมืองเหนือนะครับขอฝากเมนู ต้มส้มไข่ปลานะครับฮือปีปีไอ้ไอ้ ได้พอแล้วก็ อาจจะเอาไปทำนะครับสูตรนี้รับรองอร่อยนะครับ วันนี้หากมีอย่างผิดพลาดก็ได้ผมขอสุมาอภัยนะครับช่วยกดติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ